ในงานนี้นะครับ งานแรกของปีเปิดซิงไปแล้วสองสองสองคะแนนเอาละครับนี่ฮะผมกรรมการท่านหนึ่งคนไหนฮะคนไหนฮะขอเฮนิดนึงครับโอ้โห มีมูลค่าคนเห็นคนอยากได้คนก็จะประมูล
อ๋อ
จบไปที่ สามหมื่นสองพัน บาท
โอ้โหถือถือว่าราคา
ตัวนี้นะครับ ถือกำเนิดที่ลพบุรีครับ
โอ้ย
ภูมิใจเลยครับว่าลพบุรีเรามีปลาสวยครับ
ค่ะเป็นราคาที่แบบอื้อหือไม่น่าเชื่อเลยว่าปลากัดตัวหนึ่งจะ
สวัสดีครับผู้ชม ผมมาถึงแล้วนะฮะ ร่วมสามร้อยกิโลที่เราเดินทางมาครับไกลแค่ไหนก็คือใกล้ขอให้มีปลากัดนะครับอยู่ที่ไหนคุณเอกนครปฐมจะไปที่นั่นนะครับวันนี้ผมเดินทางถึงจังหวัดลพบุรีนะฮะมาชมงานปลากัดนะครับนี่ประกวดปลากัดสวยงามนะครับ เป็นงานแรกแห่งปีหกสี่นะครับงานนี้ถือเป็นงานแรกนะฮะงานแรกแห่งปีจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับอ้าวเราเข้ามาถึงแล้วนะฮะบรรยากาศของงานนะครับอ๋อโต๊ะนี้ผมต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับทุกครั้งที่เรามาต้องลงทะเบียนนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเซ็นชื่อครับนี่มีไข้ไหมครับพี่ ไม่มีไข้ใช่ไหมฮะอ๋อรอดไปรอดไปฮะเดี๋ยวขอลงชื่อนิดนึงครับอ่า โอเค อ่าเราต้องล้างมือด้วยครับนะฮะ แมสเนี่ยผมมีมาแต่ผมขออนุญาตไม่ได้ใส่เพราะว่าเออเวลาคุยจะได้ได้เสียงชัดนะต้องขออนุญาตพี่นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในดีกว่าครับ อ่านี่เป็นไงอาจารย์สวัสดีครับ อ่าผมมาพบกับอาจารย์หวีนะฮะนี่คือหนึ่งในคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์อาจารย์กันว่าโครงนี้ทั้งหมดนะที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะที่มีปลาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคือเป็นโครงของปลาที่ส่งเข้าประกวดครับเป็นเชลฟ์ปลาที่วางปลาโชว์ปลาแต่ละตัวที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับก็คือปลาที่เข้าประกวดแทบทุกตัวเลยนะครับเนี่ยฮะบรรยากาศของโครงปลาประกวดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Street Fight นะฮะที่นำผู้ชมทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการประกวดปลาสวยงามเป็นปลากัดนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะเพราะว่า งานนี้เป็นงานแรกจริงๆนะครับผมเองได้มีโอกาสมา ตอนนี้เห็นปลาแล้วล่ะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยสวยเด็ดถูกใจแล้วก็ว้าวแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพใกล้ๆแต่ละตัวแต่ละตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันนะว่าปลาแต่ละตัวที่มาส่งประกวดในวันนี้นะครับปลาตัวไหนจะเป็นนายแบบนางแบบที่จะคว้ารางวัล Best in Show ของงานนี้ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่หลานชายสุดหล่อนะฮะ ชอบปลากัดไหมครับ ทำไมถึงชอบปลากัดอะลูก มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
ให้เราอยู่ต่อให้เราอยู่ต่อเอาแมสออก
อ่าคุณคุณแม่นะฮะเชิญนะฮะทำไมถึงชอบปลากัดอะลูก
สวย
มันสวยดีนะฮะ รู้ได้ไงว่าที่นี่มีงานประกวดครับ คุณพ่อบอกอ๋อ คุณแม่ครับเรียนเชิญนิดนึงครับคุณแม่ครับฮะ คุณแม่ฮะลูกๆเนี่ยเลี้ยงปลากัด
ค่ะ
ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบให้ลูกเลี้ยงปลากัด
ค่ะ
เขาจะไม่เกเร ลูกก็ยังเกเรอยู่
ไม่ค่ะไม่เขาไม่ค่อยเกเรแล้วค่ะ
ไม่ใช่เกเรเพราะเลี้ยงปลากัด
ค่ะ
เล่นเกมบ้างไหมครับอยู่บ้าน
เล่นไหมลูก เล่นบ้างเป็นเวลาไหม เวลา
แต่ว่าก็เอ่อเวลาเลี้ยงปลากัดลูกก็จะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเผื่อแผ่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปไหนแล้วครับปสี่แล้วปไหนแล้วลูกปหนึ่งแล้วนะฮะเออ คุณแม่เป็นคนลพบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อที่ที่เริ่มเลี้ยงปลากัดเนี่ยเพราะคุณพ่อเพราะคุณลูกหรือว่าคุณแม่อยากเลี้ยง
ค่ะคุณลูกหลักๆเลยค่ะที่บ้านมีหลายปลามาก
อืมคือคือผมไม่ค่อยเจอนะคุณผู้ชมครับผมไม่ค่อยเจอเอ่อเด็กที่รักการเลี้ยงปลาทุกชนิดในบ้านขนาดนี้อย่างมากคือถ้าปลากัดก็ปลากัดปลาทองก็ปลาทองบางคนมีปลาทองอาจจะมีปลาคาร์ฟปลากัดอาจจะปลาคาร์ฟ
ค่ะ
แต่นี่มีแทบทุกชนิดเลยนะฮะ
ค่ะมีเต่าด้วยไหมมีเต่าด้วยไหม
มีเต่า
แม่
โอ้โห
แม่ดู มีเต่าหมูบินค่ะ
อ๋อเต่าหมูบินนะฮะ
ค่ะ แม่แม่ดูตัว เอ็ม ยี่สิบสาม ตัว เอ็ม ยี่สิบเอ็ดสวยมากเลยค่ะสองหนึ่ง
ตัว เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เชียร์ตัวนี้เหรอครับ
ใช่
เราจะเชียร์ตัวนี้ใช่ไหมเราเชียร์ตัวไหนครับ
เออเอ็ม
เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะลูก เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตัวสวยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวที่น้องเชียร์คือ เอ็น ยี่สิบเอ็ด จะได้รางวัลหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ได้ลุ้นนะตอนนี้เดี๋ยวรอลุ้นตัดสินก่อนตรงนี้นะครับอืมั
คร บ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับน้องๆสุดหล่อของพี่เอกทั้งสองคนครับขอบคุณครับสวัสดีกล้องครับสวัสดีกล้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หลานชายสุดหล่อนะฮะชอบเลี้ยงปลาแล้วคุณแม่ก็สนับสนุนเลี้ยงปลาด้วยนะครับสุดยอดจริงๆคนลพบุรีนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ
เบสหางสั้นครับผม
เป็น best หางสั้นเลยนะ
ครับเบสหางสั้นครับผม
คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นถ้วย best
เบสครับ
Best in Show งานนี้
ใช่ครับผม
คือหางสั้นคือถ้าปลา บรรดาครีบสั้นทั้งหมด
ใช่ครับ
ตัวไหนได้เป็นชนะเลิศ
ก็ก็จะได้ทุนเบสไอได้ถ้วยรางวัลไปครับ
ที่หนึ่งหางสั้นที่หนึ่งหางสั้นที่หนึ่งหางสั้นมาชิงกัน
ใช่ครับ
เพื่อได้รางวัลนี้
ใช่ครับผม
มีเงินรางวัลไหม
มีครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทครับผม
ฮะ เดี๋ยวนะ เป็น best ได้ถ้วยแล้วยังมีเงินรางวัลอีกหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ครับ หนึ่งหมื่นบาทครับผม แล้วก็ได้เงินรางวัลนะครับใครได้ที่หนึ่งก็ได้อีกสองพันบาท รวมแล้วก็เป็นหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อ๋อ ถ้าใครได้ best เลยเนี่ยคว้ารางวัลในหมื่นสองพันบาทคุณผู้ชมครับส่งงานเดียวคุ้มเลย
ใช่ครับ
ครับกองเชียร์เชียร์กันมาเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ไหนไหนลุ้นอะไรอยู่ครับ นี่คือนี่คือตัดสินยัง เอายังอีกเหรอแต่ว่าคือลุ้นอยู่นี่นี่ปลาปลาของเราใช่ไหม เหรอโอ้ เอาละฮะปลาแห่งความหวังพี่เอกเจอตัวนึงแล้วฮะ ค่ายนี้มาทีไรเนี่ยกวาดรางวัลทุกที ค่ายนี้มาไม่มีพลาด อันนี้ปลาสวยๆเยอะเนาะ ปลาสวยๆเยอะเลย พี่บูลยังไงยังไงยังไงลุ้นอะไร
ฮะ เปล่าหาปลาสวยอยู่
นี่นี่ฮะนี่กูรูอีกท่านหนึ่งนะนี่นี่คือลุงลุงบูลนะฮะ
เอาอีกแล้ว อืม
ใครเล่นปลากัดไม่รู้จักลุงบูลนี่ถือว่าพลาดนะฮะนี่ลุงบูลนะฮะ พี่พี่บูลงานนี้มากี่ตัว
มาสามชุดเนี่ยสองร้อยกว่าตัว
สองร้อยกว่าตัวเหรอที่มางานนี้นะ
ใช่
ฝากทั่วประเทศเลย
ก็ฝากมาแต่ยังไม่รวมของในนะในทางนี้อีกร้อยกว่า
เหรอ ของพี่บูลคนเดียวสองร้อยกว่าตัว
ก็เนี่ยมาสามคน
อืมใครที่อยู่ทั่วฟ้าเมืองไทย
ช่วยกันลง
อยากส่งปลาประกวดนะครับที่ไหนมีงานไม่รู้ปรึกษาพี่บูล นะฮะลุงบูลฝากเฟซหน่อยได้ไหม
ได้ครับลุงบุญ หน้าเฟซก็ บุญประกาศทุ่งคูนะครับผม
อ่าคือถ้าใครจะฝากปลาติดต่อพี่บูลเลย
ครับผม
นะฮะ รับฝากปลาดูแลอย่างดี
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสาม
อ่า
แปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งสอง
อ่าเห็นไหมฮะใครจะฝากปลาฝากท่านนี้ไม่ผิดหวังนะครับรับดูแลอย่างดี
ครับผม
อาบน้ำให้ทุกตัว
มันต้องอาบน้ำอยู่แล้วแต่ไม่ฟอกสบู่ให้นะ
โอ้โห คนนี้คาคร่ำนะฮะในการประกวดประกาศครั้งนี้นะฮะเนี่ยกองเชียร์นะโอ้โหคนเยอะจริง โอ้โหลุ้นอะไรกันนะเขาลุ้นอะไรกันนะ
สี่
จำได้ไหมจำได้ไหมคนนี้คนนี้จำได้ไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราเคยเจอกันที่จตุจักรนะฮะน้องเขาพูดภาษาจีนวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนก็เลยแบบฮือฮากันมากเลยก็เกรียวกราวดังไปเลยนะฮะลง TikTok จีนนะฮะทีนี้วันนี้เรามาเจอน้องที่งานลพบุรีด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกคนจีนหน่อยว่าที่นี่ทำอะไรอยู่
อ๋อค่ะ大家好，现在呢，我们正在呃在比赛场啊，这个是今年第一第一场哦比赛，因为呃过来是病毒嘛，然后今年这里就是ลพบุรี省，就是在ลพบุรี省比赛这个斗鱼。
อ่ะเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้นะครับน้องเขาบอกว่าวันนี้มาประกวดปลาที่ลพบุรีนะฮะ เมืองลพบุรีเนี่ยลิงเยอะมากเลยนะฮะกินข้าวอะไรก็อร่อยถ้าใครอยากมาเที่ยวเมืองไทยอยากมาลพบุรีก็มาหาลิงมาเอาข้าวมาให้ลิงกินด้วย
เดี๋ยวไปเพิ่ม
ใช่ไหมครับ ไม่รู้นะแปลถูกไม่รู้ คนจีนเขาฟังรู้นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ เอาปลามาประกวดเขาหรือเปล่า
ประกวดค่ะ
กี่ตัว
รอบนี้สิบเจ็ดตัว
บอกคนจีนด้วยว่าปลามาประกวดกี่ตัว
<laughs> 这次呢，我自己呢，个人呢，就是来比赛十七只，十七只，สิบเจ็ดตัวค่ะ
อ่า แล้วได้รางวัลไหม
เอ่อตอนนี้ได้หนึ่งรางวัล
เราเราเล่าให้คนจีนฟังหน่อย
现在其中一只呢是得第一，就是 Junior 第一，เนี่ย
ฮะแค่นี้
ค่ะก็ Junior
อ่าเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้นะครับ น้องเขาบอกว่าคือตอนนี้ปลาเขาเนี่ยนะฮะเอามาพันกว่าตัวนะฮะแต่ได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่ไหม
สิบเจ็ดตัว
เอามาสิบเจ็ดตัวนะแต่ได้หนึ่งตัวหนึ่งนะฮะอีกอีกสิบอีกสิบหกตัวเนี่ยไม่เข้ารอบเลยเซ็งมากเลย
ยัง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 มีอยู่ยัง
อ๋อยังมีอยู่เหรอ
ยังแข่งไม่เสร็จไงแป๊บนึงใจเย็น
นึกนึกว่าเซ็งนะฮะ
ยังยังยังใจเย็น
เขาบอกว่าปลาของเขาเนี่ยยังไงวันนี้เขาได้ Best in Show แน่นอนนะได้รางวัลกลับไปเนี่ยเป็นแสนแน่นอน
โอ้ย
ถ้าใครอยากซื้อปลาเขานะเขาคิดตัวเนี้ยตัวนี้สองแสนนะเขาบอกจะเอาสถิติโลกเนี่ยราคาปลากัดแพงกว่าไตรลงให้ได้
ไม่กล้าแปลเลยนะ ไม่กล้าแปลภาษาจีน
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
บอกคนทั่วโลกหน่อยว่าเมืองไทยเนี่ยปลากัดเยอะแค่ไหนแล้วก็มีดียังไง
อืม
เป็นภาษาจีนเลยอ่ะ
ค่ะเอ่อ我们泰国呢，真正的说，全世界泰国是其中就是养斗鱼的，是很棒的。然后无论是天气啊、温度啊，然后它的食料啊什么的，都是环境都是很好，适合养斗鱼。所以呢，全世界我可以敢说，就是说骄傲的说，是泰国是其中一个国家是可斗鱼是很漂亮。然后如果谁喜欢泰国斗鱼啊，然后想过来泰国参加斗鱼场啊，可以联系我，我的这个呃微信还是我的这个 Facebook 网络上也可以联系我，我是叫泰国斗鱼好
อ่ะ
ค่ะ
ก็แปลเป็นไทยให้นะครับน้องเขาบอกว่า <laughs> ถ้าอยากจะเจอปลากัดดีๆเด็ดๆนะฮะก็ให้ตามที่ช่อง
ในประเทศไทยใช่
Street Fight นะฮะทางช่องทางแอปพลิเคชันไลฟ์นะฮะน้องบอกว่า Street Fight เนี่ยมีรายการปลากัดที่พาปลากัดไปทั่วประเทศเลยนะครับต้องติดตามชมให้ได้
ตามนั้น ค่ะ
นะครับ
แล้วมามา <laughs> มาที่ประเทศไทยอ่ะก็คือ
อ่าอ่า
ในทั่วโลกอ่ะก็คือหนึ่งหนึ่งในประเทศที่มีปลากัดที่สวยแล้วก็เยอะสุดก็คือต้องเป็นประเทศไทยแน่นอนใช่
ประเทศไทยไทกัว
泰国ใช่
ไทกัว
ไท
นะฮะ
เต้าหยีก็คือปลากัดเต้าหยี
ไม่ใช่เต้าหู้ยี้
ไม่ใช่
อ้าวเดี๋ยวผมจะมาเรียนภาษาจีนวรรณคำกับน้องเขา ผมจะได้พูดภาษาจีนเป็นบ้างนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
โอเคขอให้ได้ Best in Show นะครับขอบคุณครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่น้องสาวเรา love ๆไปต่อ
ขอบคุณค่ะ
บางทีตอนนี้ลุ้นอะไรอยู่ฮะ
ลุ้นตัวเมียครับ
ลุ้นตัวเมียแล้วนี่คืออะไรฮะ
ดูปลาตายค่ะสงสารนะคะ
นี่คือติดที่สุดไปแล้ว
อ๋ออันนี้เราไม่ถ่ายไม่ถ่ายผมไม่นำเสนอ อันนี้คือเข้ารอบแล้วเหรอ
ปลาผมก็เข้าติดหมดเลยแล้วครับ
ผู้ชมตามกล้องมาตามมานี่ฮะ ติดหมดเลยนี่คือปลาบ้านบางดีนเลยเหรอ
ครับสี่ตัวไอ้สามตัวแล้วก็ได้ที่หนึ่งรุ่นนี้ตัวหนึ่ง
สามตัวนะฮะโอเคครับ ปลาแปดตัวจะเลือกเข้ารอบสามตัวนะโดยการโหวต แอล หนึ่งเก้า
จี ศูนย์ สี่
จี ศูนย์ สี่
จี สอง เก้า
จี สองเก้า ครับเอาละฮะท่านที่สองครับเอาละครับเบสหางสั้นชิงถ้วยของท่านผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีนะฮะพานิวัฒน์รุ่งสาครนะครับพร้อมเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นของใครกองเชียร์กองเชียร์
เรียงตามนี้เลยนะ นี่นี่
ลุ้นหน่อยนะฮะ
อ่านชื่อหาง่ายเรียงตามนี้นะไม่รู้อะไร
เรียงตามนี้ครับนะฮะ อ่าเรียง จี สองเก้า จี ศูนย์ สี่ แล้วก็ แอล หนึ่งเก้า นะครับเอาละฮะลุ้นครับลุ้นครับกรรมการกำลังให้คะแนนครับตอนนี้ฮะ